โอวะโศกาเศร้า ของคนเฮายามถอยพรากจากของรักของชอบนั้น กะสันเศร้าดอกเก่าหมอง ปางมาญาติพี่น้องผู้เศร้าโศกกันโศกาเวทนาคือความทุกข์บานังตายสลายร่าง อันสู่คนสู่เดินทางนอไปนา อนิจจัง วาตสังขารา สังขารนี้ว่าคงเที่ยง โอ้ย นับมือคอยมือเอียง ซื้อว่าตายจากแล้ว ห่างเปลี่ยนเปลี่ยวดอกวังสวง คันเป็นบุญบ่กว้างกาได้เล่าคันตายนี้ ตายเป็นผีหนีเป็นสางกะดังคำเพิ่นจาเว้า ในตอนนี้อาตมาถึงสามองค์เทศน์จบแล้ว สิเอิ้นใส่ดวงวิญญาณผู้ที่มรณาการ หากได้ยินเสียงเอิ้น พ่อบงอยู่ที่ เอียนได้ยินเสียงเอิ้น ดังเอิ้นเอิ้น ได้ยินเอิ้นอยู่อ่อนอ่อน โอ้ย พ่อบงเอ้ย คืนมาบ้านสากร หนองแวงคำบ้านเขา โนนละศิลาคำบ้านเขา ได้ยินเสียงประกาศเว้า วิญญาณเจ้าพ่ออยู่ไส แม่นอยู่เหนือ หรืออยู่ใต้ แก้มหวายดอกนาสวน ขอเชิญชวนเจ้ามารับไฟปลาในวันนี้ ว่ามาเด้อ พ่อบงอยู่ที่ผู้ตายไป ว่ามาเด้อเมียนว่ามาฮอดให้ อย่าได้รีบปากคาเด้อพ่อเด้อ ดวงวิญญาณของเจ้า มาฮอดนา อย่าได้รีบปากเขา มาฮอดเงาคันไห้ใหญ่ อย่าได้ล้มหัวนอนเด้อพ่อบง มาฮอดดอนเจ้าอย่าได้สะท้าน เจ้าอย่าย้านฝูงหมู่คนหลาย ฝ้ายกับปัจจัยเอาใส่ย่ามไว้โลดเด้อแม่เด้อ มันคากระดาษอยู่ นั่นล่ะ ก็ใส่คือกันกับองค์อื่นนั่นล่ะ บ่มีมือเดียวให้ก็ใส่ให้แน่ต่อ โอ้ย จังว่าในมื้อนี้พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพมีแม่ณรงค์ พ่อบรรจงเศรษฐี พ่อสมพงษ์มีคำเมาอยู่เชีย แล้วก็แม่บรรจง พ่อบุญช่วยโคตรมงคล แม่อำภวันอยู่เชีย แล้วก็แม่ละออง พ่อสังวาลย์พิมพ์ขัน พ่อน้อย แม่จัน หลวงพ่อเชื่อม พ่อเหลื่อม แม่ขาน แม่เดิน พ่อสุทัศน์ พ่อสวัย แม่สมนึก พร้อมลูกหลานพี่และน้อง มาทานร่วมร่วมพลัง ที่คณะพี่น้องศรัทธาญาติผู้ฟังเสียงนะ เพิ่นมีใจนึกห่วงคะนิงทุกแลงเช้า พ่อพวงเอ้ย มากินปลา มากินข้าว โภชนังที่ลูกแต่ง โอ้ย ในมื้อนี้เพิ่นได้จับคนแปลง แต่เป็นของทิพย์แล้ว มากินตอนในอิ่มหนำ เสร็จพิธีนี้แล้ว จั่งไปเบิ่งแนวนั้น คอยรับศีลนำกันมื้ออื่นมาดอกตอนเช้า ลูกหลานสุขคนนอกของเจ้า สิทานของทานข้าวนำมาที่บรรจุถาดชาตินี้มี ชาตินี้ที่น่าจะร่วมกันเนาะกอดเนาะ ขอกุศลมื้อนี้นั่นละ จงได้ช่วยบรรเทาทุกข์ให้ได้สุขสามประการ อย่าได้มีเครื่องอ่อน เอาละ ในตอนนี้สิขอส่งดวงวิญญาณ จังว่าขอลาเด้อ ลูกเต้าทุกคนเอ๋ย ญาติพี่น้องทุกคนเอ๋ย เจ้าทำบุญสร้าง ให้เจ้าทำโนบุญสร้าง กุศลทานหาพอเลี้ยง โอ้ย ทั้งตักบาตรและหยาดน้ำ อย่าลืมถิ่มดอกวัดวา พ่อบงอยู่ชีพผู้ที่ตายไปแล้ว นาบ่มีไฮ่ดอกนาสวน การค้าขายง่ายมือ แม่นบ่มีคือทางนี้ มีแต่อาศัยคำ เท้าบนกำตั้งแต่เก่า ว่าคำเอ๋ย ทั้งหมู่ลูกและเต้า อีกกับญาติพี่น้อง สิทำให้เราคงถึง อีกอันหนึ่งลูกของพ่อบงสุขคนเอ๋ย หยับเข้ามามานี่ อาจับพระเข้าพระน้ำเด้อ ลูกเต้าเราก็อีพ่อบงทุกคนเด้อ บอกแล้วซะ อันใดบ่ทันบอกบ่ทันเล่าก็บอกซะเด้อ อย่าให้ระวังเราใหญ่ ไปสวรรค์ซะเด้ออีพ่อ ไปเมืองเมียนแดนสวรรค์เด้ออีพ่อ บ่ต้องห่วง อันใดก็ได้ ผู้อยู่ทางหลังก็ใหญ่เบิดแล้ว เป็นญาติเป็นซานเบิดแล้ว ลูกเต้าเราก็ดีงามเบิดแล้ว บ่ต้องห่วงอยู่นี่ ให้เอาบุญเอาทานไปเกิดไปการหม่องดีหม่องงาม บอกเพิ่นเด้อ เอา จังว่าในตอนนี้ จังว่าขอลาเด้อ ลูกเต้าทุกคนเอ๋ย ให้เจ้าทำบุญสร้าง ให้เจ้าทำนอบุญสร้าง กุศลทานหาพอเลี้ยง ว่าคำเอ๋ย ถึงตักบาตรและหยาดน้ำ อย่าลืมถิ่มดอกวัดวา ลูกคำเอ๋ย พ่อบงผู้ที่ตายไปแล้ว นาบ่มีไฮ่ดอกนาสวน การค้าขายง่ายมือ แม่นบ่มีคือทางนี้ มีแต่อาศัยคำ เขาคุณกรรมต่างเทศ เก่า โอ้ย ทั้งหมู่ลูกและเต้า อีกกับญาติพี่น้อง สิทำให้ดอกสมตื่น อีกอันหนึ่งลูกของพ่อทุกคนเอ๋ย หยับเข้ามาเนียม หยับเข้ามา พ่อสิสั่งคำเอ๋ย หยับมานั่งใกล้ๆ พ่อสิได้ดอกสั่งลา น้องกายฮักพี่เด้อคำเด้อ พี่กะให้น้องฮักน้องให้เว้าของปองดองกัน มีแนวใดให้ปรึกษา ยามดาการควรไทยบ้าน เพิ่นสินินทาพื้น ยามบิดาเจ้าบ่อยู่ เจ้าบ่อยู่ ลูกเอ๋ยลูกแก้ว ว่าลาแล้ว ขอสั่งลา ในตอนนี้ขอเทศน์ส่งดวงวิญญาณ ตั้งไว้พรแถมนำส่งวิญญาณขึ้นโค้ง เอวังปงลงไว้วิญญาณไปพ้นจากที่ อาจุดสะดือผู้กระได เอาละน้อง อันสำนีให้ตีของ แม่นสมควรนั่นละนอ สาทัง โอ้ยนอ โอ้ย อันนอ